ถ้าคุณเทรดแล้วยังไม่มีกำไร สิ่งที่คุณควรเข้าใจไม่ใช่ระบบเทรดแต่เป็นตัวคุณเอง บางคนนะครับเทรดแล้วพอร์ตแตกนะครับโทษระบบเทรดก่อนนะครับโทษไปที่คนสอนโทษไปทุกอย่างนะฮะยกเว้นโทษตัวเองนะครับทั้งๆที่ทุกการตัดสินใจนะครับมันล้วนมาจากตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกระบบเทรดการเลือกที่จะเทรดแบบไม่มี SL รวมไปถึงการปล่อยให้กราฟลากจนพอร์ตแตก เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร ไม่ต้องไปโทษดวง โทษเจ้า โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าคุณมัวแต่โทษคนอื่น คุณก็จะไม่พัฒนา บางคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปเพราะว่าพอร์ตแตกนะครับ แล้วก็รีบเข้าไปเทรด สุดท้ายก็พอร์ตแตกอีกเหมือนเคย สิ่งที่เขาทำก็คือโทษระบบเทรดเหมือนเดิมนะครับ ทุกคลิปผมบอกให้มี SL เสมอ ทุกคลิปผมบอกให้เอาระบบไป backtest เสมอนะครับ และในทุกการเทรดคุณควรที่จะ Money Management เสมอ และถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเลย คุณไม่ได้เป็นเทรดเดอร์ แต่คุณเป็นนักพนัน หลายคนนะครับลงเรียนคอร์สมามากมาย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เชื่อเถอะครับว่าในคอร์สนั้นมีคนที่เขาทำกำไรได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จ และมันไม่แปลกหรอกครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร คุณอาจจะอ้างว่าสไตล์ของการเทรดไม่ได้เข้ากับสไตล์ของคุณ แล้วคุณเลือกที่จะเรียนกับเขาเพราะอะไร บางครั้งก็โทษไปที่พอร์ตว่าพอร์ตของโค้ชใหญ่ พอร์ตตัวเองเล็ก แล้วทำไมคุณไม่เลือก Money Management ตามที่เขาสอน ในกรณีที่เขาสอน แน่นอนว่าโค้ชหรืออาจารย์ในตลาด Forex ก็จะมีดีและไม่ดีปะปนกันไป แต่ผมไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ผมเป็นเพียง full time trader ที่นำเสนอวิธีการเทรดที่เรียบง่าย และผมไม่ได้อะไรจากตัวคุณเลย เพราะผมทำสิ่งนี้เพื่อจาคะ และฝึกที่จะละความตระหนี่เท่านั้น เดี๋ยวผมเริ่มจากการ random กราฟให้วิ่งไปไกลๆก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุน การลงทุนหรือการเทรดเก็งกำไรในตลาด Forex ทองคำหรือ CFD ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต ผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจถึงความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเอง ทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆ ต่อความเสียหายหรือกำไรที่เกิดขึ้นจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้นะครับ การที่ทุกวันนี้คุณยังไม่มีกำไรและยังไม่ได้ถอน ลองสำรวจตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองอย่างตรงไปตรงมาดูนะครับว่าแท้จริงแล้วมันเป็นเพราะอะไร ในทุกคลิปนะครับผมตั้งใจถ่ายทอดออกมาอย่างสุดความสามารถ แล้วก็ใช้คำพูดที่สุภาพเสมอ นะครับ ก็ยังมีคนมาด่าผม เพราะฉะนั้นการกดไลค์การคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมได้ดีมากๆนะครับ ท่ามกลางสังคมที่มีแต่เรื่อง toxic นะครับ มีแต่เรื่องให้คุณปวดหัวได้ตลอดเวลา จะมีธรรมะข้อหนึ่งจากพระพุทธเจ้านะครับ พราหมณ์เนี่ยด่าทอพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าท่านถามกลับว่าเคยมีญาติมาเยี่ยมพราหมณ์ที่บ้านไหม พราหมณ์ก็ตอบว่าเคย แล้วเมื่อญาติมาเยี่ยมพราหมณ์เคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาไหม พราหมณ์ก็ตอบว่าเคย แล้วถ้าญาติพี่น้องที่มาเนี่ยไม่ทานข้าวทานน้ำ ข้าวและน้ำนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็ตอบว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิม พระศาสดาก็บอกว่าการด่าของพราหมณ์เป็นของพราหมณ์แต่เพียงผู้เดียว เพราะว่าพระตถาคตไม่บริโภคร่วม นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับคำด่าของใครนะครับ ไม่ต้องไปบริโภคร่วมนะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ หลายท่านอยากเห็นการเทรดกับกราฟเคลื่อนไหว วันนี้ก็เลยมา backtest ให้ดูนะครับ เพื่อที่จะคลายข้อสงสัย ว่าจริงๆ แล้วมันเป็นที่ระบบเทรดหรือว่ามันเป็นที่ตัวบุคคลที่ใช้ระบบเทรดแบบไม่มีสติ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็มีคำถามนะครับ ว่าคุณเนี่ยสามารถเชื่อตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน หลายคนเอาตัวเองเป็นเกณฑ์วัดนะครับ ว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ผิด สิ่งนี้ใช่หรือไม่ใช่ ประสบการณ์จะเป็นตัวกำหนดความเชื่อของตัวคุณนะครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่สามารถทำกำไรได้จากความเชื่อที่คุณเชื่อ จากสิ่งที่คุณมั่นใจ คุณก็ลองพิจารณาดูว่าความเชื่อนั้นมันใช้ได้จริงไหม อย่าเชื่อความคิดของตัวคุณเองมากนะครับ เพราะสิ่งนี้มันจะเป็นตัวทำลายตัวคุณเองนะครับ ทุกการเทรดที่ผ่านมา ถ้ามันกำไร คุณไม่จำเป็นต้องมาดูคลิปนี้ และในทุกการเทรดของคุณมันเกิดมาจากการตัดสินใจของตัวคุณเอง ที่จะ take action แต่สุดท้ายคุณก็ยังไม่กำไร จริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะอะไร ลองทำความเข้าใจแล้วก็ซื่อตรงต่อใจของตัวคุณเองดู ยอมรับปรับเปลี่ยนและพัฒนาเพื่อพอร์ตฟ้าที่คุณต้องการ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด take action sell ตามเงื่อนไขของระบบเทรดนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ แนะนำให้กลับไปดูคลิป stochastic ปกสีดำ EP 22 ก่อนนะครับ เรา take action sell ตรงจุดนี้เก็บระยะ TP 1 เท่า มาดูไปพร้อมกันว่ากราฟจะวิ่งถึง TP 1 เท่าไหมนะครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยหลังจากที่เรา take action ไปนะครับ มีการเคลื่อนที่ในรูปแบบที่ออกข้างนะครับ ก็คือ sideway เล็กน้อยนะครับ volume ยังไม่เข้ามา มีโอกาสที่เราจะโดน SL ก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดโซนออเดอร์ของเราลงไปได้นะครับ เขาก็สามารถวิ่งไปชนกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ การดูกราฟในระดับที่ความเร็วไม่มากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ปรับให้มีความเร็วที่ใกล้เคียงกับกราฟจริงนะครับในการ backtest ก็จะทำให้เราเนี่ยฝึกความอดทนด้วย volume เริ่มเข้ามานะครับ ก็กราฟก็ค่อยๆไหลลงมานะครับ Sto ลงมาที่เลเวล 25 นะครับ มีการดันกลับขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็มี volume ผลักกลับลงมานะครับ ลักษณะนี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้จากออเดอร์นี้นะครับ กราฟนะครับชน TP เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตที่ Sto ด้านล่างนะครับ ถ้า Sto ตัดขึ้นพร้อมกับปิดเป็นแท่งเขียว แล้วก็เป็นแท่งที่มี volume นะครับ เราก็จะใช้เป็นเงื่อนไข take action buy นั่นเองนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะมองว่ากราฟเนี่ยยังไม่ชน TP นะครับในจุดบริเวณนี้ เพราะบางท่านอาจจะติดในเรื่องของค่า spread นะครับ และเพื่อที่จะไม่ให้ spread เป็นปัญหาในการเทรดของคุณ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำ เริ่มต้นเทรดด้วย spread 6 จุดที่สุดของความได้เปรียบในการเทรดทอง ต้องโบรกเกอร์ IUX ยิ่งเทรดมากยิ่งกำไรด้วยโปรแกรม Lot Back สะสมคะแนนทุกการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือโบนัส ปลดล็อกทุกข้อจำกัดในการทำกำไรด้วยบัญชี free swap รับ 30 เหรียญเปิดบัญชีง่ายๆ ได้ด้วยการคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ การันตีด้วยใบอนุญาต FSCA และ MISA ฝากเริ่มต้นเพียงแค่ 10 เหรียญถอนไวกว่าใครทันใจนักลงทุน ตอบทุกคำถามเคลียร์ทุกข้อสงสัย ด้วยแชท support ไทย ให้บริการทันใจตลอด 24 ชั่วโมง สู่หนทางทำกำไรแบบมืออาชีพ ต้องรีบใช้โบรกเกอร์ IUX จุดนี้นะครับเราปิดกำไรได้เราก็จะ mark ไว้นะครับในจุดที่ Sto ตัดลงนั่นเองส่วน Fibo นะครับเราลบออกไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยกางใหม่ตอน take action นะครับจะเห็นว่า Sto ด้านล่างตัดขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องรอก็คือแท่งเขียวที่มี volume นะครับเพื่อให้เขาแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนว่าอยากจะขึ้น มีแท่งนี้นะครับมี volume ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าปิดเขียวนะครับแท่งนี้เราจะใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action buy นั่นเองนะครับจุดนี้นะครับผมจะใช้เป็นจุดตั้ง buy stop นะครับก็จะตั้ง buy ไว้ที่โซนนี้ SL ที่โซนนี้นะครับ โดยจะตั้งไว้ที่บริเวณนี้นะครับ PA ก่อนหน้า กราฟดันราคาเปิด buy stop นะครับ จะเห็นว่า Sto นะครับมีการขึ้นมาที่เลเวล 75 นะครับทีนี้กรณีที่ Sto ตัดลงนะครับเราต้องสังเกต volume ของแท่งเทียนด้วยนะครับถ้าแท่งเทียนเนี่ยมี volume ค่อนข้างใหญ่กว่าแท่งที่เราใช้ buy ขึ้นมานะครับเราก็สามารถใช้จุดนี้เป็นจุด take action sell นะครับแล้วก็ cut ไม้ buy ก่อนหน้าได้คลิปเกี่ยวกับการอ่าน volume ในแท่งเทียนนะครับก็ได้ทำไว้บ้างแล้วนะครับก็ลองไปหาดูได้ในช่องนะครับ เคสของ order buy ที่เราเข้าในจุดนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะโดน SL เพราะว่าเขาใช้แท่งเทียนสีแดงนะครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ใช่แท่งใหญ่นะครับและในขณะเดียวกัน volume ของแท่งเทียนขาขึ้นก็ไม่ได้มีมาอย่างชัดเจนนะครับจะเห็นว่า Sto ด้านล่างนะครับลงมาที่เลเวล 25 นะครับถ้าตัดขึ้นพร้อมกับปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียวมี volume นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับ กราฟโดน SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา mark ไว้นะครับว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราโดน SL นะครับ สังเกตที่ Sto นะครับ Sto นะครับตัดขึ้นที่เลเวล 20 ถ้าปิดเป็นแท่งเขียว ผมก็จะตั้ง buy stop ไว้ที่บริเวณโซนนี้นะครับแล้วก็วาง SL ไว้ที่โซนด้านล่างของ PA นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ลอง play กราฟดูนะครับกราฟเปิด buy stop เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชน TP ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับทีนี้เราก็รอต่อไปนะครับ สังเกตว่า Sto ขึ้นมาที่เลเวล 75 นะครับแต่ volume ของแท่งเทียนนะครับฝั่ง sell ยังไม่เข้ามาอย่างชัดเจน จุดนี้นะครับเราก็จะไม่ใช้เป็นจุด take action sell นะครับกราฟเนี่ยดันราคาทะลุแท่งแดงขึ้นไปนะครับ สิ่งสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับก็คือการรอเงื่อนไขที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ความชัดเจนของกราฟนะครับกราฟทิ้งแท่งแดงลงมา จะเห็นว่ามีแท่งแดงก่อนหน้านะครับเป็นแท่งเล็กๆ ก่อนที่เขาจะทิ้งแท่งใหญ่ เรา sell ไม่ทันนะครับ ตรงจุดนี้เราก็ต้องรอ buy นะครับเพราะว่า Sto อยู่ที่เลเวล 25 นะครับ ตัดขึ้นพร้อมกับปิดเขียวเราจะ take action buy นะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ confirm นะครับ ตัดขึ้นแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมจะใช้โซนบริเวณนี้นะครับ เป็นโซนวาง buy stop แล้วก็เผื่อ SL ไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ SL แคบจนเกินไป การเผื่อระยะ SL นะครับ ให้คำนึงถึง spread ของโบรกเกอร์ที่ใช้อยู่นะครับ ส่วน spread ที่ผมใช้อยู่เริ่มต้นที่ 6 จุดสำหรับบัญชีรอในโบรกเกอร์ UX นะครับ ใครสนใจก็สามารถคลิกไปสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ไปในตัวเลยนะครับ ก็ยัง sideway อยู่นะครับ อาจจะเป็นกราฟช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงดึกนะครับ กราฟลักษณะแบบนี้volume ต่ำนะครับ เราก็ต้องรอนะครับจนกว่าเขาจะมีการสร้างเงื่อนไข sell ใหม่ หรือขึ้นไปชน buy stop ของเรานะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะดูคลิปนี้ไม่จบเลยนะครับ อาจจะดูถึงแค่ออเดอร์แรกก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่คน backtest ในกราฟเคลื่อนไหว แล้วไปเทรดจริงไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งคือการปรับกราฟให้เคลื่อนไหวเร็วกว่าปกติ ตามความเป็นจริงที่กราฟวิ่ง และยิ่งคุณ backtest มากเท่าไหร่ คุณก็จะถูกกระตุ้นจากการเคลื่อนที่ของกราฟได้มากเท่านั้น และมากกว่าปกติ เพราะว่ากราฟในการ backtest เนี่ยเคลื่อนที่เร็วกว่าปกตินั่นเอง เปิดไม้ buy stop เรียบร้อยนะครับ ดันราคาขึ้นไปนะครับ จะชน TP1 ได้ไหมนะครับ TP1 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์นี้เราก็กำไรเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับ Sto ตัดลงนะครับ บริเวณนี้เราเช็คก่อนว่าเป็นแท่งสีแดงไหมที่เขาตัดนะฮะแท่งสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็วาง sell stop ได้นะครับ ที่หางของแท่งนี้นะครับ เผื่อนิดนึงนะครับ ก็คือวางใต้หางนั่นเองนะครับของแท่งนี้ เปิด sell stop นะครับ ดีดกลับนะครับ โดน SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้เราก็ mark ไว้นะครับ สังเกตดูที่ stochastic นะครับ เขาขึ้นมาที่เลเวล 75 นะครับ ด้านล่าง เราก็จะวาง sell stop ไว้ที่บริเวณโซนนี้นะครับ ถ้ามองจากโครงสร้างราคานะครับ กราฟชุดนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีการยก low ขึ้นมานะครับ มีโอกาสที่เขาจะดันต่อนะครับ เราเลยต้องวางเป็น sell stop ไว้ กราฟเลือกดันต่อนะครับ sell stop ตรงนี้เราต้องเอาออกนะครับ ร่วงลงมานะครับ เรารอที่เลเวล 25 นะครับ ถ้าปิดเขียวเราจะ take action buy ปิดเขียว volume ต่ำมากนะครับ เช็คก่อนว่าตัดไหมตรงแท่งนี้ ยังไม่ตัดนะครับ จุดนี้นะครับ เรา buy เก็บสั้นๆได้นะครับ วาง SL เผื่อ space นิดนึงนะครับ มองแทบไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอซูมกราฟเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ บริเวณนี้นะครับ เราเปิด buy แล้วก็ SL ที่โซนนี้นะครับ โดน clear SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ mark ไว้นะครับว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราโดน SL นะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรที่ชัดเจนนะครับ Sto ยังอยู่ระหว่างเลเวล 25 กับเลเวล 75 นะครับ ยังไม่มีการลงมาที่โซนแต่อย่างใดนะครับมาถึงจุดนี้นะครับ หยุดกราฟไม่ทันนะครับ Sto ตัดขึ้นปิดแท่งเขียวนะครับ เป็นจุด take action buy ของเรานะครับ จุดนี้พลาดโอกาสไปนะครับ ดูกันต่อนะครับ จุดนี้ก็เข้าไม่ทันนะครับ ถ้าเราเข้าต้อง TP ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเรา mark ไว้นะครับ จุดที่เราเข้าไม่ทันนะครับ ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ แล้วก็บริเวณโซนนี้นะครับ ตัดขึ้นนะครับ แต่ว่าปิดเป็นแดงนะครับ เราใช้เป็นโซนเบรกได้นะโซนนี้นะถ้าเบรกขึ้นมายืนแล้วปิดเขียวเลย take action buy นะครับ จะเห็นว่าจุดนี้เขาดันราคาขึ้นมาปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ เราจะวาง buy stop ไว้ที่หางของแท่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟนะครับ ดันราคาขึ้นไปเปิดออเดอร์ของเราทันทีนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปชน TP 1 เท่า ปิดแดง Sto ตัดลงไหมยังนะฮะ ตรงนี้ตัดลงนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ เราไม่ได้ take action แต่เราใช้เป็นโซนได้นะครับ ถ้าเบรกต่ำกว่าโซนนี้ลงมาปิดแดงนะครับ เราก็ take action sell ตบแดงลงมานะครับ ยังไงครับ ปิดแดงนะครับ โอ้โห เกือบไม่ทันนะฮะ เราก็วาง sell stop ไว้ที่หางของแท่งนี้นะครับ SL สูงไป SL ที่กรอบนี้ก็ได้นะครับ ไม่สามารถเปิด sell ได้นะครับ เคลียร์ sell stop ของเรานะครับ เราก็ได้ take action นะฮะ เรารอให้ Sto ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นปิดเขียวนะครับ แท่งนี้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเรา take action ตรงนี้เนี่ยก็เสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้น buy stop นะครับ ตั้งไว้บริเวณนี้นะครับ SL ที่ PA ก่อนหน้านะครับ หลังจากนั้นกราฟก็ตบกลับลงมาปิดเป็นแท่งแดงนะครับ Order buy ของเรานะครับก็ต้องยกเลิกไป จะเห็นว่าปัจจุบันนะครับ Sto ลงมาไม่ถึงเลเวล 25 นะครับ เราก็ยังไม่ take action แต่อย่างใด เราร้อยปิดเขียวนะครับ Sto ตัดขึ้นเราจะ take action buy Sto นะครับ ตอนนี้ลงมาที่เลเวล 25 นะครับ มีอาการเหมือนตัดขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ จุดนี้เรา take action buy ได้เลยนะครับ สังเกตจากกราฟนะครับที่มีแท่งเทียนค่อนข้างเล็กนะครับ volume ค่อนข้างน้อยนะครับ Sto เนี่ยมีการตัดที่บริเวณโซนนี้นะครับ เราต้อง cut ไม้นี้ทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่า volume ของกราฟเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เราก็จะ cut ทิ้งนะอยู่ในโซนของแดนกำไรเราก็จะ mark ไว้นะครับ แบบนี้ ทีนี้เนี่ยจุดตัดของเขานะครับเป็นแท่งเขียวนะครับ เราก็จะวางโซน sell นะครับ ถ้าต่ำกว่าโซนนี้ลงมาเราจะ take action sell กราฟทิ้งตัวลงมานะครับ ดีดกลับทันทีนะครับ ไม่สามารถปิดแท่งแดงเต็มแท่งได้นะครับ แต่ใช้แท่งเล็กนะครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตจาก stochastic นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ใกล้เคียงกับเลเวล 25 นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ จุดนี้เราจะใช้เป็นจุด take action buy นะครับ กราฟนะครับดันราคาขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็ขึ้นไปชน TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ทำบ่อยนะครับ คลิปที่เป็นประเภทคลิป backtest ให้ดู ผมเป็น full time นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาเวลาไปเทรด หรือไม่ก็เอาเวลาไปใช้ชีวิตนะครับ ผมเทรดเพื่อต้องการอิสรภาพจากการทำงาน ใครมาสั่งให้ผมทำอะไรใต้คลิป ผมไม่ทำนะครับ แต่ถ้าเป็นการขอความช่วยเหลือ ในส่วนของเนื้อหาที่ไม่เข้าใจ หรืออะไรที่ผมพอช่วยเหลือได้ ผมก็จะช่วยอย่างสุดความสามารถ ใครที่ดูมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็มีอะไรพิเศษมาให้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูจุดที่เราทำกำไรมาก่อนหน้านี้ไปพร้อมกันนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเรา sell ทันนะครับ เราก็จะเก็บกำไรนะครับได้ เดี๋ยวเอาสีฟ้าก่อนนะครับ บริเวณโซนนี้ สังเกตดีๆนะครับว่าจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยกราฟวิ่งไปถึง TP 2 เท่านะครับออเดอร์นี้นะครับเรา sell ตรงจุดนี้นะครับ Sto ตัดลงนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน กราฟก็วิ่งมาถึง TP 2 เช่นเดียวกันนะครับออเดอร์นี้ก็วิ่งมาถึง TP 2 เช่นเดียวกันออเดอร์นี้ก็วิ่งมาถึง TP 2นะครับไปปรับใช้เป็น TP 2 เท่าได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครทนระยะไม่ได้นะครับ เทรดแล้วมันเครียดนะครับ ก็เก็บ TP 1 เท่าก็พอ จุดนี้เราโดน SL จุดนี้โดน SL นะครับ จุดนี้เรา TP ได้นะครับ เนื่องจากเรา buy ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เผื่อ SL ไว้นะครับบริเวณนี้ ก็เก็บ TP 2 เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับ ตรงจุดนี้หางของแท่งนี้นะครับ TP 2 เท่านะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราตีโซนไว้บริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็ take action buy นะครับ แล้วก็สามารถเก็บกำไร TP 2 เท่าได้เช่นเดียวกัน จุดนี้นะครับตัดลงปิดแดงนะครับ แล้วก็ sell เก็บกำไร TP 2 เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับบริเวณนี้ ถึงแม้ว่า indicator จะช้ากว่าแท่งเทียน แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณจะรีบไปทำไม และทำไมไม่ลองเงื่อนไขให้มันชัดเจน ทั้งๆที่ stochastic มันก็ตัดกันอยู่แล้ว ระบบนี้ต้องบอกว่าเก่งที่สุดใน sideway ถ้าจะให้ดีคุณใช้เทคนิคการอ่านเทรนด์เข้ามาประกอบร่วมด้วยก็จะดีมากๆ ใช้การ limit loss ในจังหวะที่กราฟผิดทางบ่อยๆ หรือจะวาง maximum drawdown ในแต่ละเทรดก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกราฟเปล่าหรือ indicator มันก็ไม่สามารถบอกอนาคตได้อย่าง 100%แต่คุณสามารถฝึกฝนและมองเห็นมันได้ ด้วยวิธีง่ายๆ และเทคนิคที่คุณชำนาญ สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม take action ไม่ว่าจะเป็นการเทรดสั้นหรือ run trend รวมไปถึงระบบพิเศษเฉพาะสมาชิก Gold คลิกที่ปุ่มสมัครเพื่อสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading หรือรับสิทธิพิเศษกว่าใคร ในรูปแบบสมาชิก Gold เพื่อรับแจ้งจุดเกิดเหตุของกำไร ที่จะมีบอกไว้ในคลิปของทุกวัน และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ